สวัสดีครับ ผมนายพันธ์ศักดิ์ เทพา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ในอิเล็กทรอนิกส์ครับ วันนี้จะมานำเสนอ ผลงานคือเครื่องตรวจสอบ IC ตระกูล TTL นะครับ โดยจะตรวจสอบ IC ตระกูล TTL เกรดพื้นฐานได้ทั้งหมดนะครับ ดังนี้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับคือการเสียบปลั๊กของเครื่องนะครับ จะมีไฟแสดงผลนะครับ คือแสดงการทำงานนะครับ ตัวนี้คือ Tech 2 นะครับ เป็นช่องที่จะใช้ตรวจเช็ค IC นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันของเครื่องตัวนี้ก็คือจะมีชุด ADC นะครับ คือเวลาแสงมืดนะครับ จะ ทำให้หลอด LED ตัวนี้สว่างขึ้นนะครับ ต่อไปจะเป็นการทำการตรวจเช็คนะครับ ทำการตรวจเช็คก็ จะ IC ดีเราจะไม่รู้นะครับว่า IC ตัวนี้ดีหรือไม่ก็จะนำใส่ลงไปนะครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็ล็อกก็จะออกมาเป็นตัวเลขเลยนะครับ ถ้า IC ดีหรือว่าพร้อมที่จะใช้งานก็จะออกมาเป็นตัวเลขเลยครับ เครื่องตรวจสอบ IC นี้ จะตรวจสอบได้ทั้งหมด 11 เบอร์นะครับ คือเกรดพื้นฐานทั้งหมดของตระกูล 74 นะครับ โดยเราจะเริ่มตรวจสอบเลยนะครับ นี่คือตัวแรกครับ 7427 ครับ ต่อไปเป็นตัวที่2นะครับ ครับ 7408 ครับ 7400 ครับ 7400 อีกตัวหนึ่งนะครับ 7410 ครับ 7420 ครับ 7404 ครับ 7432 ครับ 7421 นะครับ 7402 ครับ 7411 ครับ 7486 ครับ ในกรณีนี้คือ IC ที่เราตรวจสอบคือพร้อมที่จะใช้งานนะครับ ส่วนกรณีที่ใส่ผิดหรือว่า IC เสียนะครับ จะทำการทดลองให้ดูครับ จะไม่ออกนะครับนี่ครับ คือจะเป็น0 0ทั้งหมดแสดงว่า IC ตัวนี้เสียนะครับ ครับ เครื่องนี้ก็ สามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับทดลองมาแล้วครับ IC ก็จะสามารถที่จะเพิ่มได้อีกนะครับในการเขียนโปรแกรมของไมโครคอนโทรลเลอร์คือใช้ IC atmega 8 นะครับ เป็นตัวควบคุมการทำงาน สำหรับผมก็ขอนำเสนอ ผลงานเพียงเท่านี้ครับ ใครที่สนใจก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับผมครับ